สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องทุกๆท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องเพียรชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะในแนวทางลาวสตาร์และลาวจำปาสักนะคะ สรุปผลของวันที่ 4 ก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมของวันที่ 5 นะคะ ก็มาอยู่นะคะสำหรับตัววิ่งเนาะ ตัววิ่งมา 13 ถ้าวิ่งรูดเข้านะคะ 13 เนาะ 25 25 มานะคะ สูตรเม็ดเดียวก็มานะคะ 2552 ตัวชอบนะคะ ส่วน 27 ไปสูตรเม็ดเดียวนะคะ พี่น้องจ๋าตัวเด่นมานะคะ วิ่งมา ตัววิ่งก็มา 7 ก็มานะคะ พี่น้องจ๋ามาทั้งหมดเลยนะคะ พี่น้องจ๋าสำหรับทั้งสูตรวัดใจแล้วก็สูตรเม็ดเดียวนะคะ พี่น้องชมทั้งสองสูตรนะคะ แล้วมาเลือกเอาเนาะ27 เข้านะคะ ถ้าเกิดวิ่งนะคะ เข้าแน่นอน สูตรเม็ดเดียวเข้านะคะเนี่ย27 กับ 25 นะคะ พี่น้อง ก็เพียงให้วิ่งรูด2ไปนะคะ เข้าหมดเลยนะคะ เด้งกระดึบกระดึบเลยนะคะ สำหรับ93 นะคะ 93 เจาะไม่ถึงนะคะ พี่น้องจ๋าแต่มั่นใจว่าจะมี 9 นะคะ ถ้าวิ่งรูดเข้าเลยนะคะ พี่น้อง 9 93 นี้เนาะวิ่งได้แค่ 95 นะคะ ถ้าเจาะตั้งแต่ 9 91 92 93 นะคะ เสร็จแน่ๆเลยนะคะ พี่น้องจ๋า เข้าแน่ๆนะคะ มาหมดนะคะ ทั้งตัวเด่นตัววิ่งนะคะ มาหมดเลยนะคะ สูตรเม็ดเดียวก็มานะคะ นี่เดี๋ยวให้ดูนะคะ สูตรเม็ดเดียวสำหรับพี่น้องที่ไม่ได้ชมทั้งสองสูตรนะคะ ชมแต่สูตรวัดใจเนาะ ก็ มาอยู่นะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่สูตรเม็ดเดียวนะคะ พี่น้อง วิ่งรูดนะคะ วันที่ 4 นะคะ เข้านะคะ ตัวเด่นตัววิ่งมาหมดเลยนะคะ27 25 ตรงๆเลยนะคะ พี่น้อง ถ้าชมทั้งสองสูตรนะคะ ปังมากๆเลยนะคะ พี่น้อง ไปตามต่อนะคะสำหรับ แนวทางลาวสตาร์และลาวจำปาสักนะคะ สูตรวัดใจนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ ไปตามต่อกันนะคะสำหรับสูตรวัดใจนะคะ ชมได้ทุกวันนะคะ แนวทางมีให้ชม ทุกวันนะคะ แต่ถ้าไม่มั่นใจไม่ต้องตามทุกวันนะคะ วันที่ 5 เดือน 4 ปี 64 นะคะ แนวทางนะคะ ลาวสตาร์นะคะ บวกนะคะ ลาวจำปาสักนะคะ เจาะให้2ตัวบนล่างนะคะ โอ้ยขออภัยเด้อพี่น้อง พอดีมีสายเข้านะคะพี่น้องจ๋า แอดเพียรชาแนลนะคะ ก็ รับชมเพื่อเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเด่นนะคะเดี๋ยวลืมเขียนชื่อสูตรอีกแล้วพี่น้อง สูตรวัดใจนะคะ สำหรับสูตรวัดใจจะให้ไป2ตัวนะคะดูทั้ง2สูตรนะคะพี่น้องแล้ววัดใจดูนะคะว่าชอบตัวไหนเนาะ เด่นนะคะ เด่น6กับ7นะคะพี่น้องวิ่งนะคะ9 0นะคะ ถ้าไม่เข้ายังไงก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะแต่ที่ผ่านมาดีตลอดนะคะดีมาตลอดเนาะจะหลุดสักวันอะไรอย่างนี้เนาะพี่น้อง ก็ของแนวทางลาวสตาร์เนาะชมเพื่อเป็นแนวทางเนาะเจาะกันเลยนะคะ62พี่น้องวิ่งรูดได้นะคะเพียรอาจจะเจาะกระโดดไปก็มีนะคะ66 6 6 7 1 2 3 4 5นะคะ5ตัวนะคะบางทีเจาะไม่ถึงหรืออาจเจาะกระโดดไปก็มีนะคะ79 78 75 74 72นะคะ พี่น้องวิ่งรูดไปได้ถึง อันนี้69นะคะวิ่งไปถึง69ได้อันนี้วิ่งไปถึง70ได้นะคะเดี๋ยวอย่าลืมตัวกลับนะคะทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ อย่าลืมตัวกลับนะคะ ไม่ทราบได้นะคะว่าจะมาตัวไหนนะคะเดี๋ยวเน้นให้นะคะ67 65 62 79 72 75นะคะ ถ้าพี่น้องเห็นต่างก็ไม่ว่ากันนะคะสำหรับคลิปนี้จบคลิปก่อนนะคะ love love ทุกการติดตาม love love ทุกคอมเมนต์เลยนะคะขอให้พี่น้องทุกท่าน โชคดีทุกๆวันเลยนะคะสวัสดีค่ะ